ต่อกัน อี พี สองครับผมสวัสดีนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรถดั้มซิ่งดินด่วนครับ เอามาร์คซิกหายไปไหนแล้ว เอาเจ้าแคทมาตักขี้ตมนะครับตอนนี้ มาร์คซิกก็ย้ายไปทางนู้นครับ ไปเอาต้นไม้หรือเปล่า โอ้น่าจะ ย้ายไปตักขี้ตมฝั่งฝั่งนี้ครับนี่ โอ้ วันนี้จะขึ้นหรือเปล่าเนี่ย นี่ครับ โล่งเลยครับตรงนี้ แคทระวังดีๆเด้อแคทอะ ต้นไม้ก็น้อยครับ น่าเห็นใจผู้รับเหมานะครับเจอดินแบบนี้ อยู่ยาก ข้างบนน่าจะปลอดภัยอยู่มั้ง วันนี้มีแต่พี่ยักษ์ครับมีแต่สองร้อย นี่ ตอนนี้พี่แคทก็กำลังทำภารกิจตักขี้ตมออกครับ เสียใหญ่จากอุบลครับนี่ เสียชื่ออะไรนะ
ชื่อหยองครับผม
ฮะ
หยองครับผม
หยอง โอ้เสียหยองนะครับ มีแมคโครกี่คันครับ
คันนึงครับ
เนี่ยวอลโว่เนี่ย เคยจมไหม
ครั้งแรกเลยครับ
ครั้งแรกเลย
ครับในรอบสิบปี
โอ้คันนี้ใช้มาสิบปีแล้วเหรอ
ยังครับ
อ๋อแต่ก่อนเล่นรุ่นอะไรครับ
มาร์คทีครับ
ฮะ
มาร์คทีครับ
มาร์คทรี ขยับมาร์คที่สองร้อยแล้วว่าร้อยยี่ ร้อยยี่แล้วขยับมาเป็นสองร้อย อืม
แต่โชคดีนะมันไม่เข้ามันมีแต่เรียนเฉย
อ๋อน้ำไม่เข้าใช่ไหมดีแล้วไปได้ไหมเนี่ย โชคดีมากครับน้ำไม่เข้าเครื่อง แต่คันเนี้ย อันตรายครับ ไปไงดี โอ้โหคันนี้นี่โหดจัดครับ Cat สามสองศูนย์ ดี ทู ไม่แน่ใจว่าโอ้ตัวนี้น่าจะ หกสูบครับ รถบริษัทช่วยรถบริษัทครับ สตาร์ทติดไหมเนี่ย ที่ยืนก็ค่อนข้างจะยาก โอ้ดูครับ พี่ได้ถอดท่อหายใจออกไหมครับ ท่อหายใจ อันนี้นี่เหมือนฝังเลยนะเนี่ย คือถ้ารถจมนี่ อันดับแรกที่ต้องคิดก็คือถอดท่อหายใจออกครับ เพราะว่าเวลาเราดับเครื่องนี่ มันจะดูดน้ำขึ้นไปข้างบน เปิดประตูได้ไหมนะ ยังยืนได้อยู่ครับ โอ้โหดินสไลด์ลงไปเรื่อยๆครับ อันตรายเลย เจอข่าว เมื่อวานนี่ธรณีสูบครับ ที่ น่าจะภาคใต้นะ ที่เขาเจาะบาดาลนะครับแล้วก็ ดินยุบลงไปเลยครับ แล้วก็กลืนคนเข้าไปคนหนึ่ง โอ้ น่ากลัวมากครับ มาร์คซิกก็ช่วยวอลโว่ครับ นี่ช่างเอาเครื่องมือมาแล้วครับมาทำอะไรครับช่าง ทำอะไรครับนี่ ถอดท่อหายใจวะ ไป โอ้ อืมต้องใส่ล็อกรองเท้าอ่ะเออ อ่ะ ดินสไลด์ลงอีกแล้ว โอ้อันตรายนี่ยิ่งขุดยิ่งสไลด์ครับ อาจจะหาที่ยืนยากเลยทีนี้ คนขับต้องคิดหนักเลยครับงานนี้ ตอนนี้ทีมงานกำลังวางแผนกันอยู่ครับว่าจะเอายังไง ไฟแท็กก็น่าจะหันไปทางนี้แหละหันไปทางรถแหละ สิ่งสำคัญก็คือไม้ครับไม้ไม่พอครับ ต้องต้นมะพร้าว นะครับ เยอะๆ ไม่รู้ว่าแถวนี้มีรถวินหรือเปล่าวะ ขอนแก่นครับ ดูครับเขาไม่ได้เจาะดูป่ะว่าดินเป็นยังไง ตอนนี้เสริมทัพอีกคันหนึ่งครับ รุ่นไหนนั่นน่ะ แคทครับแคท มาช่วยอีกคันหนึ่งครับ เอาหาต้นไม้ยากครับเอาแถวนี้แหละ น่าจะพออยู่มั้งครับ ต้นกฐินลงตรงนี้น่าจะโล่งเลยแหละ ไปดูน้องใหม่หน่อยเฮ้ยไม่ใช่น้องใหม่ เสริมทัพ แคทอะไรนี่ น่าจะเป็นสามสองศูนย์ สี่หรือเปล่า สามสองศูนย์ บี ครับ จมเด้อจมเด้อ สามสองศูนย์ บี มาพร้อมคนขับหรือเปล่า เกียร์กระต่ายอย่างเดียวเลยงานนี้ เดินทั้งวันอ่ะ ทำไมไม่เอาไปทีละเยอะๆลูกเป้ <laughs> เอาไปทีละท่อนครับ น่าจะหักๆแล้วก็รวมๆกันไปครับจะได้ไม่ต้องเดินหลายรอบ อันนี้ความคิดผมนะครับ <laughs> ไปตามด้วยคุณปู่ครับ ก็ไม่ปู่เท่าไหร่นะ แต่รุ่นนี้ก็หาดูยากอยู่ครับ ส่วนใหญ่จะ ไม่ค่อยเห็นทำงานกันครับ น่าจะเอาต้นไม้ไปด้วยครับ โอ้เสียงเครื่องนิ่มนวลมากครับ ไม่มีอาการโหลดเลยครับคันนี้ แหม ไม่ใช่คุณปู่แล้ว นานเดินมาอีกรอบแล้ว น่าจะหักไปแบบเยอะๆไปเลยรวมๆกันไปครับไปทีเดียว นั่นละ ดันให้หมดเลยไหนๆก็เอาแล้ว เอาไปให้หมด อันนี้ไม่ใช่ ไม้ขึ้นทะเบียนนะครับ ไม้กระถินนรงค์ ล้มไม่ผิดกฎหมายครับ เอาละครับ คลิปนี้ก็ bye bye ครับ ดูเป็น อี พี อี พี ไปครับ น่าจะขึ้นยากอยู่ครับวันนี้